สวัสดีครับช่วงนี้ได้เวลาของสะเก็ดข่าวแล้วนะครับสะเก็ดข่าวแรกวันนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันก่อนเลยแนวธรรมชาติหน่อยไหมครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวป่าไผ่ที่พัทลุงครับ มาที่นี่เลยครับสวนไผ่ขวัญใจอยู่ที่อำเภอควนขนุนครับชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยคิดจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแนวธรรมชาติครับนำสินค้าพื้นบ้านต่างๆมาจำหน่ายกันและที่สำคัญเขาตั้งใจจะให้ที่นี่เป็นตลาดสีเขียวไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องของขยะจะไม่ตั้งถังขยะสาธารณะเอาไว้นะครับจะมีเฉพาะไปฝากไว้ตามร้านได้ที่สำคัญใครที่มาช้อปปิ้งมาซื้อของที่นี่ขอให้นำถุงผ้าติดตัวมาด้วย ส่วนไฮไลท์ของที่นี่เขาบอกว่าหนีไม่พ้นห้องน้ำครับไหนๆพามาเที่ยวสวนไผ่ป่าไผ่ทั้งทีแล้วให้เข้ากับบรรยากาศนี่ไงครับห้องน้ำแบบไผ่ๆเรียกว่าการดีไซน์ออกแบบนี้ไม่แพ้เมืองนอกเลยนะครับแถมวัสดุนั้นได้มาจากธรรมชาติ แต่ใครไปใครมาก็แหมไม่รู้เข้าไปแล้วจะลงกลอนอย่างไรดูนี่ครับอุปกรณ์ลงกลอนคุณผู้ชมว่า เขาจะสับกลอนยังไงไม่ให้ประตูห้องน้ำเปิดครับเอาหลายท่านเดาถูกนะครับนี่ไงครับเข้ามาแบบนี้เสร็จแล้วก็สับลงไป คราวนี้ครับสงสัยห้องน้ำผู้หญิงเต็มคุณพี่ผู้หญิงท่านนี้ก็เลยอยากจะขอเข้ามาสัมผัสห้องลูกชายหน่อยปรากฏเจอลูกชายประท้วงแบบนี้ครับ
แม่เข้าห้องน้ำผู้ชาย
ลองดูได้ไหม
แม่ออกไปออกไปออกไป แม่เป็นผู้หญิง
Okay. Yeah.
ไม่เป็นไรนะลูกขอแม่ดูแป๊บหนึ่งอยากรู้ว่าลงกลอนยังไงนะครับวันนี้หมดเวลาของสะเก็ดข่าวแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ